โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานการติดตั้งชิลหน้านะครับ ไปอีกหนึ่งคัน ก็วันนี้เป็นคิวของพี่ใหญ่ Versys 1000นี่ นะครับ ลูกค้าเลือกจัดในส่วนของชิลเนี่ยนะครับ ก็ดูแปลกตานี่นะครับ ไม่ซ้ำใครนะครับ ชิลตัวนี้เป็นชิลปรับระดับ 2 ชั้นนะครับ จากค่าย Kappa Italy นี่ครับ Kappa Italy เป็นชิลปรับระดับ 2 ชั้นที่เป็น เรียกว่าดีไซน์นะ นี่ฮะ เป็นดีไซน์ของ Kappa Italy เขาเลยทำตรงรุ่นให้กับเจ้า Versys 1000แล้วก็ Versys 650 นะครับผมจะมีอยู่โมเดลเดียวกันนะ 650 กับตัวพันที่เขาใช้ชิลเดียวกันได้นี่ครับ สามารถที่จะใส่กับตัวรูน็อตเดิม นะครับแต่ว่าเวลาใส่เนี่ยก็ใช้เวลาเล็งนิดนึงนะเพื่อนนะเพราะว่าการที่เราจะใส่น็อตตัวนี้เข้าไปได้ แล้วก็ใส่ ตัวประกบรวมถึงยางรองตัวราง เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเขาเนี่ยก็อาจจะต้องเล็งกันนิดนึงนะครับตัวชิลเนี่ยเป็น2ชั้นปรับระดับแบบ manual เดี๋ยวเราดูชิ้นบนก่อนชิ้นบนจะใสๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับ วัสดุเนี่ยเขาจะเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับตัวโพลีคาร์บอเนตเนี่ยมันคือวัสดุที่เขาใช้ทำชิลหน้า นะครับในต่างประเทศที่ได้รับการรับรองว่ามันไม่อันตรายนะครับปลอดภัย เหนียว นะครับไม่แตกที่เป็นปากฉลามนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ บริเวณที่เขาโค้งหรือบริเวณรอยต่ออะไรเนี่ยเขาจะไม่หลอกตานี่ฮะ เห็นไหม คำว่าหลอกตาในที่นี้เวลาเราใส่ชิลเนี่ยเห็นอันนี้เนี่ยผม วางกล้องให้เห็นสองฝั่งระหว่างฝั่งที่ไม่มีชิลกับฝั่งที่มีชิลจะเห็นว่าวัตถุเนี่ยมันไม่เปลี่ยนขนาดเห็นไหม คำว่าหลอกตาหมายถึงวัตถุที่เรามองจากชิลเนี่ยมันจะเปลี่ยนขนาดเป็นใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงอันนั้นแหละเขาเรียกหลอกตานะครับ ปรับ manual ปรับยังไงชิล2ชั้นตัวนี้เขาจะมีรหัสของเขานะ ตัวนี้เขาจะเรียกกันว่า AirStream ในค่ายของ Kappa Italy เขาจะเรียก AirStream แต่ถ้าเป็นค่ายของ GV Italy เขาจะเรียก Airflow วิธีการปรับยังไงกล้อง วิธีการปรับนะครับปรับแบบ manual ธรรมดาธรรมดา นะครับ ไอตัวเนี้ย นะครับถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เราไม่ได้ Versys 1000เนี่ยกรณีที่เราใช้เป็นตัวเดิมแล้วก็ไม่มีบาร์นะ ถ้าไม่มีบาร์หลังชิลเนี่ยมันปรับหมุนตรงนี้มันปรับขึ้นลงได้อยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับแต่เนื่องจากว่าลูกค้าคันนี้เขาใส่ตัวบาร์หลังชิลมาแล้วมันทำให้ไม่สามารถที่จะปรับลงได้นะครับโอเค ทีนี้เวลาที่เราจะปรับ ครับ ตัวนี้ครับนี่เอาดูนี้ก่อนเข้าดูนี้ก่อน ตัวสลักที่เขาจะใช้ปรับคืออยู่นี้หลังชิลนะครับนะฮะใช้นิ้ว กดลงกดงัดขึ้นแบบนี้ครับนะฮะนิ้วโป้งกดไว้แล้วก็นิ้วชี้งัดขึ้นแบบนี้ครับนี่ทางงัดขึ้นให้สุดนะสุดของมันนะครับออกแรงนิดเดียวครับแล้วก็ตัวชิลบนนะครับมันจะเป็นรางครับนี่ฮะอันนี้คือปรับลงไปลองดูข้างหน้าครับเมื่อปรับลงแล้วทรงมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ อันนี้ปรับลงผมมองทะลุเลยนะนี่ผมมองทะลุ มองข้ามใช้คำว่ามองข้ามชิลไปเลยนะครับผมสูง 168 นะครับอีก3 ปีน่าจะเตี้ยกว่านี้นะนี่ฮะ โอเคเวลาปรับขึ้นสูงสุดปึ๊บ ยกขึ้น นะครับถ้าเราพอใจตำแหน่งนี้แล้วหรือบางคนอาจจะชอบแค่นี้บางคนอาจจะชอบระดับนี้ก็แล้วแต่เลยสมมติผมปรับขึ้นสูงสุดเลยนะปรับพยายามดูให้มันซ้ายขวาเท่ากันแล้วก็ล็อกอย่าลืมล็อกนะครับ นี่ครับกดล็อกตรงนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บกดล็อกด้านหลังบริเวณนี้นี่ โอเคคราวนี้ผมมองทะลุชิลแล้วนะครับมองทะลุชิลขี่สบายๆโดยเฉพาะเวลาขี่ผ่านหน้าฝน นะครับเวลาหน้าฝนนี่สบายเลย เวลาล็อกดูด้านนี้ครับเวลาล็อกก็คือนี่ครับอันนี้เราเมื่อกี้เรางัดขึ้นเพื่อปลดล็อกตอนล็อกก็กดลงแบบนี้ครับประคองเข้าไปนิดนึงปึ๊บนี่ฮะเท่านี้เองนะครับปรับแบบเมนวล โอเคสนนราคาชิลชุดนี้นะครับเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมเลยขอบคุณที่ติดตามชมขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรานะครับเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ